อ่าสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ เราก็มาดูแมคโครเล็กเรานะ นี่ลานจอดรถอันที่สองนะฮะ ผมรดน้ำเอาไว้ดินก็นิ่มหน่อยนึง <laughs> นี่มันใหญ่ทนคุดยังไงว่าไม่ลงด้วยแหล่มันคุดด้วยเนี่ย
โอ้มันมามุมตรงนี้ยาย
เออ
มัดแรงมาวางมาพุดแล้วมาวางปวด มันทดลองมาแกงใหม่
อันนู้นถากนิดหน่อยไม่เยอะหรอกอันนู้น แปลงนู้นถากนิดหน่อย เอาหัวออกนิดหน่อยพอแล้วก็คุดคางถากคางถากคางเอา เราต้องขนยาออก
โอ้ แกงใหม่มันก็นึกไปแหละมันยังไงบอก
เอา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 มุมโจ๊กอะมุมอะมุมอะ ตะแคงมุมอะเออ
ฝั่งมันก็
มันเป็นหินมันกระดอนก็ต้องเอามุมมุมมัน วันนี้แดดดีครับ ลมแรงแดดดี
เรามีคนแข็งแรงมันใส่ไว้
ไอ้แลไม่มาแต่เมื่อวานเลย <laughs> เอาก็เห็นไปทำงานทุกวันทุกวันที่มีงาน เออถ้าไอ้แหล่มามันเซ็ตแต่เมื่อวานแล้ว
แข็งจะจังจะจัง
วันนี้มันเปิดน้ำแช่ไว้แล้ว
ลงสายไป มัน ไปตรงไหนไป
อามตรงบนต้นตรงต้นไม้ไม่ต้องเอาออกดอกเด้อ
โอ้เข้าไป
เราชอบไฟเขา
ระวังโคไฟ
เออ
เดินประหลาด
เออเดินประหลาด <laughs> ริมริมคะแนนก็ไม่เดิน
เอาเข้าเจ้าอะว่า
เออ ไปฮักเขานู่นเลย ไม่มีใครเขาเดินอย่างนี้ดอก ลืมบอกกันไป ลืมบอกหมอไปเมื่อกี้ หมอจะได้เขามาเดินใหม่ มีสิทธิ์เดินใหม่อยู่แล้ว มุมหัวเนี่ยออกเยอะหน่อยมุมหัวนี่แหละ แต่ไม่ใหญ่ปูนปั๊บดูก็รู้ดอก
รับรับ
เออว่าตรงไหนสูงฝั่งนี้สูงก็ต้องลอกออกอีก
เกลียวค่ะ
อืม <laughs> สารรดน้ำไว้นะถ้าไม่รดน้ำมึงเอ้ยปัง อ่า จกเด้งอ่ะ
จะวงกู
อืม
โอ้ยทำยิงคุกเดือดเข่ากินแข็งจนเอาคุณเลย
เราไม่ได้รดน้ำมัน
ปังปังก็เดินรุ้นเดินรุ้น
ไม่มีเทคนิคขุดเลย
มันจะแข็งข้างเนาะ
เออแต่แข็งขัง
แข็งห่างก็ได้ทำมันแค่มดแต่ว่ามันลงถึงเรื่อง คุกแค่มด แข็งใหม่คุกไปก่อน อืม
ดินมันข้างล่างเป็นหนาเป็นหนาดินเดิม เออหนาดินเดิมเขาไอ้นี่มันดินถมเขา มันก็เลยดูแข็งนะดินเหนียวอ่ะ อันนี้ดินเหนียว ทำให้โดนน้ำมันแข็งปกแหละ
เดี๋ยวความเหนื่อยแล้วลุกแล้วต้องยกแล้ว
ถ่ายบอยมันก็ยืน
ลุกแล้วสองยก
<laughs> สองจุ๊บมันยืนแล้ว
มันขาดยากันเดี๋ยวผมยาเลย สงสาร
เรื่องสงสารดอกมันแต้มแก่แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว <laughs> ไอ้บอยเนี่ย
ก็พักเลยเดี๋ยว
คนมาแต้มแก่
โกงกัน เราจะแบบเจ็บแหงออก
ได้แบบมันก็บ่ได้แบบมันก็บ่เขียน
เออ ว่าได้มันก็ยืนเฉย
ได้ก่อนทำงานใหม่ๆนะมันจะอาศัยมันนั่นแหละ เออ มันงานด้วย ได้เลยมันก็บ่เขียนดียากเลย
เดี๋ยวกูกับปากตาก็รู้วางยังไง
คนอื่นไม่เถียงก็ป้ามันเนี่ยมันเถียง
ไปกับพวกเสียงมันก็ เหนื่อยเนาะ ยืนเอาหำทำแขนเดี๋ยว
วันนั้นก็ไปวนห้องคือเก่า
เหนื่อยๆมันเถียง อืม มันฉลาดแล้ว
โอ้โห
ถ้าถ้าเป็นควายก็เดินขึ้นคะนาเลยนะ
ทำงานก็ฉลาด
<laughs> กูไม่อยู่แล้ว
บอกทำงานไปแล้วยังเป็นทำงานอยู่จะมาทำงานทุกวันทั้งวันไม่ทำงานอย่างนี้ ไม่ลงได้ถึงผู้รับเหมาก็ไม่ลงนะ นี่ทำ คนเดียวก็ก็ก็กะกัน
อืม
ก็ฟังกัน อืม โอ้เขาก็
จกครึ่งเดียวอะแข็ง
ก็พักเยอะ
เออ อย่างนี้มันต้องใช้อีเตอร์ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ